สวัสดีครับ ต่อไปนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับตำนานต้นไม้มณีโคตรหรือที่คนไทยทางฝั่งอีสานเรียกกันว่า ต้นแก้วมณีโคตรเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ประจำชาติของประเทศลาวก็ว่าได้ครับ ต้นนี้นะครับขึ้นอยู่ที่น้ำตกคอนพระเพ็งหรือแก่งหลีผีนั่นเองนะครับ เรียกกันว่าต้นชี้ตายปลายชี้เป็นนะครับในฝั่งชาวบ้านชาวลาวเรียกกันอย่างนี้นะครับถ้าเกิดนำส่วนต้นเอาไปชี้ใครใครก็ตายครับถ้าเกิดนำส่วนปลายของต้นไม้นะครับชี้คนตายก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาตรงนี้เป็นความเชื่อปรัมปราของคนลาวแก่งหลีผีหรือน้ำตกคอนพระเพ็งเนี่ยเป็นแก่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำโขงที่มีความอันตรายสูงมากครับมีสายน้ำที่เชี่ยวกราดดุดันมากและก็ต้นแก้วมณีโคตรหรือไม้มณีโคตรเนี่ยครับเป็นต้นเดียวนะครับที่ขึ้นอยู่กลางแก่งคอนพระเพ็งเลยนะครับเป็นต้นไม้ที่เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีรากฝอยชี้ขึ้นบนฟ้าแต่ในส่วนปลายของต้นไม้ครับชี้มาลงที่ดินนะครับ ถือเป็นลักษณะแปลกมากๆของต้นไม้ชนิดนี้และเชื่อกันว่ามีเพียงต้นเดียวในโลกกิ่งทั้งหมดจะมีสามกิ่งใหญ่ๆ จะมีกิ่งชี้ไปทางฝั่งลาว มีกิ่งที่ชี้ไปทางฝั่งไทย มีกิ่งที่ชี้ไปทางกัมพูชาเชื่อกันว่านะครับลักษณะของต้นไม้ที่ชี้ไปทางฝั่งลาวไทยและก็กัมพูชานะครับเชื่อกันว่าวันหนึ่งนะครับทั้งสามประเทศนี้จะเป็นมรดกของอินโดจีนครับส่วนความเชื่อของคนลาวนะครับในส่วนของต้นมณีโคตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลเป็นกิ่งหรือเป็นส่วนรากหรือเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นยารักษาโรคได้เกือบทุกโรคเลยทีเดียวนะครับหรือโรคอื่นๆนะครับที่หมอรักษาไม่หายนะครับนำผลหรือต้นหรือรากของต้นแก้วมณีโคตรนี้นะครับมาบดผสมน้ำนะครับดื่มไม่เกินเจ็ดวันก็จะหายจากโรคนั้นนะครับซึ่งเป็นความเชื่อความเชื่อของคนลาวนะครับถ้าเกิดได้นำชิ้นส่วนของต้นมณีโคตรเนี่ยครับมาบูชานะครับไม่ว่าจะส่วนไหนก็แล้วแต่นะครับเชื่อกันว่าจะทำให้ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายอันตรายทั้งปวงและมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหาอำนาจคงกระพันชาตรีได้ด้วยครับ เฮลิคอปเตอร์ของฝรั่งเศสนะครับเคยคิดที่จะทำลายความเชื่อของคนลาวนะครับโดยนำเฮลิคอปเตอร์เนี่ยหย่อนลงไปหย่อนคนลงไปเพื่อที่จะทำลายต้นแก้วมณีโคตรนี้นะครับแต่ปรากฏว่าคนที่โรยตัวลงมาเนี่ยหล่นลงมาตายหมดทุกคนเลยนะครับรวมถึงเฮลิคอปเตอร์ที่บินอยู่รอบๆแถวนั้นของฝรั่งเศสนะครับก็ร่วงลงมาเองโดยไม่ทราบสาเหตุครับ ฝรั่งเศสเคยคิดจะระเบิดแก่งคอนพระเพ็งนะครับเพื่อที่นำเรือเนี่ยข้ามผ่านไปนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้นะครับก็สร้างสะพานขึ้นมาแทนนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับสะพานนี้ก็เป็นสะพานที่นำนักท่องเที่ยวนะครับมาดูแก่งหลีผีนั่นเองนะครับเรื่องแปลกของต้นมณีโคตรนี้นะครับปกติเนี่ยต้นมณีโคตรจะเป็นที่อยู่อาศัยของนกนานาพันธุ์ครับซึ่งนกเนี่ยจะมีสีดำนะครับส่วนมากเลยนะครับแต่แปลกมากครับถ้าเกิดเป็นวันพระนะครับนกที่เกาะอยู่ บนต้นแก้วมณีโคตรเนี่ยจะเป็นนกสีขาว นี่ก็คือความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังของต้นมณีโคตรนะครับหรือไม้มณีโคตรที่คนลาวเชื่อกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีประวัติความเป็นมาเนี่ยยาวนานนับร้อยปี บางคนก็เชื่อว่าต้นไม้นี้นะครับมีอายุมานานนับพันปีครับแต่ที่แน่นอนคืออยู่มาหลายร้อยปีแน่ๆนะครับได้เชื่อกันว่าถ้าใครได้นำผงไม้มณีโคตรนะครับมาทำเป็นวัตถุมงคลนะครับหรือนำมาบูชานะครับ เชื่อกันว่าจะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต มีพุทธคุณอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณรอบด้านเลยทีเดียวครับ ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต้นมณีโคตรนะครับก็ได้ล้มลง ถือเป็นการตายพรายในลักษณะที่เป็นมงคลตามตำรา หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีพระเกจิอาจารย์และหน่วยงานของรัฐ ได้ทำพิธีกรรมอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ตัดไม้มณีโคตรกลับมาไว้ในพิพิธภัณฑ์ณปัจจุบันครับ โดยใช้เกจิอาจารย์สายใต้ของประเทศลาว ต้องเป็นพระเกจิอาจารย์ใหญ่ เกจิอาจารย์ผู้เข้มขลังเรืองวิชา ทำพิธีกรรมการขอตัดต้นไม้มณีโคตรและนำต้นมณีโคตรขึ้นมาจากแก่งหลีผีมาไว้ในพิพิธภัณฑ์ณปัจจุบันครับ